เช้านี้อาการบ่ดีเลย ย่างบิณฑบาตก็ย้านแต่ล้ม คือจั่งคนขาบ่เกิ่งนี่นะ ช่วงหลังก็เป็นอยู่บ่อยอยู่หรอก แต่ว่าถ้ามีอาการมึน ลุกขึ้นซวนเซก็ไปสรงน้ำ มานั่งพักจักครู่มันก็ดีขึ้นนั่นนะ มื้อเช้านี้บ่ดีขึ้น ไปบิณฑบาตได้อยู่บ่ มา ยังมาซ้อมเจ้าของอยู่เดะ พิจารณาเบิ่งอาการ 50 50 ได้ฝืนไปนะ ถ้ามันตาย ตายตอนบิณฑบาตนี่มันก็สิคักอยู่เดะน้อวะ เที่ยวทางบ่สุดเส้น เขาสิย่ำนะ <laughs> คันสิตายขอให้ตายหน้าพุ้น เขาจึงเอิ้นว่าหาญนะ <laughs> คิดไปนะ <coughs> บิณฑบาตก็ระวังไป ล้มใส่รถเขาหั้นติ เจ้าของรถเขาก็สิพลอยลำบากไปนำ ถ้าเขาเบรกบ่ทันมาเหยียบ เขาก็สิพลอยมีปัญหาลำบาก ถ้าเว้าตามเหตุเราไปวิ่งล้มใส่เขาเนาะ กฎหมายเขามาฮู้ตอนเหตุจั่งซั้นมันก็ไคอยู่ รถไม่ผิด พระท่านซวนเซล้มให้รถชนเอง จั่งซั้นก็ จั่งว่า โอ้ เฮ็ดอิหยังมาก็ต้องระมัดระวังหลายเติบ <coughs> ชีวิตชีวิตหนึ่งนี่เนาะ จักสิสู้กับอิหยังแหน่นะ อดีตวัดไก่คำเจ้าอาวาสเพิ่น หลวงพ่อศรีวัดไก่คำ เทศน์ให้มันตายทั้งธรรมาสน์โลดเพิ่นว่า ถ้ามันสิตาย ผู้เฒ่าเสียงบ่มีก็เทศน์ ประวัติเพิ่นย่อๆก็ ตอนนั้นเพิ่นเป็นทำงานกรมทางนะ รุ่นเพิ่นนั่นแหละได้ไปเฮ็ดทางขึ้นวัดถ้ำแสงเพชรบนน่ะนะ ได้ไปเห็นครูอาจารย์ ได้ไปเห็นฟังหลวงปู่ชาเว้าเพิ่นว่า เกษียณมาเลยบวชเลยนะ บวชแล้วบ่สึกเลยนะ คุณูปการที่หลวงพ่อศรีเพิ่นฝากไว้นะ เฮ็ดให้เฮานี่ได้รู้จักครูบาอาจารย์ทั้งอำนาจเจริญ ยโสธรนะ เพิ่นมีที่ดินอยู่ในอำนาจหลาย พอลูกเต้าเพิ่นขายเขาก็ซื้อรถถวายหลวงพ่อเขา พาพระไปหั้นนี่ งานนั่นงานนี่ก็เพิ่นนั่นแหล้ว มีรถตู้ขี่ก่อนหมู่เนาะ พาพระมาแวะอยู่เรื่อยแล้ว บ้านโนนจิก อยู่ใหม่ๆแต่กี้ มาคราวใดก็ชวนแต่เฮาหนีนะ บ่อยากให้อยู่ ที่ผีบ่ท่องคนบ่เที่ยว สิมาอยู่หยังนี่ล่ะเว้ย เพิ่นว่า อยู่ให้แมงจีนากเจาะหูเจาะตาอยู่นี่บ่ เพิ่นว่า ไปไปไป สิพาไปอยู่หม่องใหม่นะ เฮาก็ทนอยู่นะ พู้นบาดนี้ เพิ่นไปตรวจสุขภาพ โรงพยาบาลอยู่กรุงเทพฯ มาแวะหับไปนำ ไป สิพาไปเบิ่งหม่องมัน พอดีผมสิไปตรวจสุขภาพกรุงเทพฯ พอดี เพิ่นว่าพุ้นล่ะ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยพุ้นล่ะ ไปปรากฏอยู่เทิงดาดฟ้าโรงพยาบาล <laughs> ตึกโยมเพิ่น ตึกเขากางเต็นท์ <laughs> มาแวะพักอยู่หม่องวัดเพิ่นสิพาไปอยู่ที่ละบาด เป็นวัดร้างวัดเก่า เขาเทเสาศาลาสักหลากไว้ กุฏิก็พออยู่ได้ อยู่ริมแม่น้ำ แม่น้ำป่าสัก วัดท่าพงคู่มื้อนี่ล่ะ สิเอาไปไว้หั่น กะสิเอาให้อยู่หั่นเลยเด้ สิบ่ให้มานำเด้ ความตั้งใจเพิ่น หมาก็หลายหลายเนาะ วัดบ่มีพระอยู่ หมาจรจัดมันไปอยู่ <coughs> โอ้ย ผมอยู่บ่ได้ดอก หลวงพ่อว่า ผมอยู่บ่ได้ดอก ผมอยู่กับคนภาคกลางเขาบ่ได้ดอก โอ้ย มันบ่ทันมีสาขาเฮาได้อยู่ทางนี้ เพิ่นว่า จังหวัดสระบุรีนี่มันเหมาะเด้ ครูบาอาจารย์มีธุระทางกรุงเทพฯ มาแวะพักนี่ซะก่อน เพิ่นว่า ฉันเช้าแล้วจั่งเข้าไป เพิ่นว่า ครูบามาทางตะวันตก มาทางภาคใต้ สิไปอีสานก็แวะพักนี่ซะก่อน เพิ่นว่า พักรถพักคน ตื่นเช้าฉันแล้วจั่งไปต่อ เพิ่นว่า มันดีเด้อยู่นี่ โอ้ย ผมอยู่นำบ่ได้ดอก พ่อว่า <laughs> โอ้ย เพิ่นนี่ เพิ่นว่า มาจั่งใดก็สิบ่อยู่ แต่ครูบาอาจารย์บอกให้อยู่ก็บ่อยู่ตัวนี้ว่า สิมาจั่งใด ตกปากรับคำครูอาจารย์ ตกปากรับคำญาติโยมผู้เขาถวายที่ดินไว้สิสร้างวัดธรรมอยู่หั่น มันแฮ่งบ่เป็นตาอยู่ ผีบ่ท่อง คนบ่เที่ยว โคกขี้หินแห่ ตกเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 มาแล้ว โอ้ย บ่จักแมงหมี่แมงขี้นาก เจาะหูเจาะตา ไผสิไปอยู่หลวงพ่อ ผู้รับปากเพิ่นแล้วบ่อยู่บ่ทำต่อ สิ ห่วย อ้ายบ่อยู่ก็กลับนะ ฉันก็เลยก็พากลับมา มาแวะกลางดง ไป ผู้ใดสิซื้ออิหยังก็ลงไปเบิ่งเอานะ ให้โชเฟอร์จ่ายเงินให้นะ ไปเถาะอ้วนนะ จ่ายเงินให้พระ เขาสิซื้อหยัง ได้บักต้องที่ละมาสามต้น <laughs> สามต้น 100 บาท เพิ่นจ่ายให้ นี่เด้บักต้อง ต้นอยู่ข้างถังขยะ มาแต่กลางดงพู้นนะ สระบุรีพู้นนะ เอามาปลูกไว้นี่ แต่ว่ายามเห็นบักต้องต้นนี้ยามใดล่ะ คิดเห็นหลวงพ่อศรีโลด เพิ่นก็เทศน์แล้วลงมา จักอยู่วัดอิหยังจำบ่ได้ ป่วยลงมาเข้าโรงพยาบาลเลย เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ จักมื้อก็มรณภาพเลยนะ ผู้เฒ่า จ่อยๆ ดอก <coughs> สมเพิ่นเว้า ตายฮ้อนตายก็มันตายย้อนเทศน์นี่บ่เสียดายดอกเพิ่นว่า แต่เขาให้เทศน์ เมื่อยปานใดก็เทศน์ เสียงก็บ่มีดอกผู้เฒ่า มาดคออยู่หั่นน่ะ แฮ่มแฮ่มอยู่หั่น ยาเหลืองนี่ล่ะทาคอไว้ ทาไปข้างในพุ้นเด้ <laughs> อดีตเจ้าอาวาสวัดไก่คำนะ แต่ว่าเราได้เกี่ยวข้องกับครูกับอาจารย์ ได้ฮู้ได้เห็น สนิทสนม บางรูปบางท่านก็ได้ข้ออรรถข้อธรรม ได้ข้อคิดนำเพิ่น คือจั่งแต่สมัยก่อนเที่ยวอุปัฏฐากหลวงพ่อสมใบ เพิ่นก็ถาม สิอยู่อีหลีอยู่บ่ล่ะ อยู่หั่น เพิ่นว่า อยู่อยู่แล้วหลวงพ่อ มันได้ตกปากรับคำเพิ่นไว้นะ คันถ้าสิอยู่อีหลีนั่น เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาเจ้าของนั่น ให้มันเป็นตาอยู่ตาเซาเด้อ เพิ่นว่า หม่องอยู่หม่องเซาก็คือกุฏิหลังที่เฮาพักนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ตาพัก ถ้ามันเป็นตาอยู่ตาพักตาเซาล่ะ ไปไสมันก็คิดฮอด มันไปบ่ได้ดอกบาดนั้น เพิ่นว่า ก็มาเฮ็ดก็มุงหญ้าคานี่ล่ะ แอ้มฝาลายกบนี่ล่ะ แป้นมันก็แป้นไม้ตาลนี่ล่ะ อยู่ไปว่าดีสุดนั่นล่ะ ในวัดนั่นน่ะ คิดเห็นคำครูบาอาจารย์เพิ่นบอก มาอยู่ใหม่ๆ พวก <coughs> <coughs> พวกนายพรานมันค่ำมาบัด โอ้ย สามชุด สี่ชุด ไปเกิ่งกลุ่มละสามคน สี่คน ห้าคน มาทั้งทิศใต้แหน่ ทิศตะวันออกแหน่ ทิศเหนือแหน่ ตะวันตกแหน่ โอ้ย มั่งมาแต่วัดนี่ล่ะ หม่องเขาเคยหาบ่จัก แต่บ่ทันมีวัด คืนใดมาโลด คู่คืนโลด ยังว่าไปปรึกษากับหลวงพ่ออเนก ขอคำแนะนำจากเพิ่นบาด โอ้ย ไพเอ้ย เพิ่นว่า มันก็มีอยู่คู่หม่องนั่นล่ะ พวกจั่งซี้ เพิ่นว่า บ่ว่าอยู่ไสล่ะ มันมีเบิดนั่นล่ะ อยู่นี่ก็มีแต่กี้นะ ยามพระไปบิณฑบาต มันก็เข้ามาหายิงนก มาหาในวัดนี่ล่ะ ยิงได้มันก็มาดกขนไว้หน้ากุฏินี่ล่ะนะ หลวงพ่ออเนก มันมีเบิดคู่หม่องนั่นล่ะ อดเอาเด้อ เพิ่นว่า หลวงพ่ออเนก หลวงพ่อดำรงบาด โอ้ย มาอยู่ใหม่ๆ ลาดตระเวนบรรทหารนั่นตั๋ว เพิ่นปึ้มนี่ก็ดี เพิ่นนะ พวกลักสิดเบ็ด พวกลักแทงปลา ถ้าเฮารักษาของส่ำนี้บ่ได้ มันสิมารักษาธรรมวินัยได้จั่งใด เพิ่นว่า สถานที่ของเฮา เฮารักษาบ่แม่นรักษาด้วยความว่าเป็นของเฮาเด้ รักษาบ่ให้เขาได้เป็นบาปเป็นกรรม เพิ่นว่า ก็ได้คำแนะนำจากครูจากอาจารย์มา จั่งอดเอา หนักเอาเบาสู้ หลวงพ่อเหลี่ยมคือกัน หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อโพง อยู่หลายรูปก็เคยอยู่ ฝึกอยู่รูปเดียวเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าจั่งซั้น โอ้ย อยู่รูปเดียวมาจักเท่าใดปี <laughs> ทนอยู่หั้นนะ อยู่ผู้เดียวก็สวดมนต์หลายๆแหน่ เพิ่นว่า เฮาพัดมักสวดมนต์ย่อเนาะ อยู่ผู้เดียว บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ก็ลัดเอา ทำวัตรแลงนั่น นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆเม สรณัง วรัง ไปจั่งซั้นน่ะ ลัดเอาเคิ่งมันนั่นน่ะ จั่งว่าครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ เพิ่นเอาประสบการณ์จริงที่เพิ่นพบ เพิ่นพ้อ เพิ่นเจอมานั่น มาเป็นข้อแนะนำ มาเป็นกำลังใจให้เฮาต่อสู้บากบั่นไป บ่ที่ซื้อที่แปลง 12 ไร่ หลวงพ่อใหญ่วัดหนองกระโพงเพิ่นมาย่างเบิ่งไปมนต์เพิ่นมา สิเฮ็ดวัดเฮ็ดจั่งใดล่ะประธาน เพิ่นว่า ยะทาน เพิ่นว่า ยะทาน เฮ็ดนำหลวงพ่อบอกนั่นแหล้ว ข้าน้อย <laughs> เอาน้ำก่อนเด้อนะ แต่มันมีน้ำเนาะ อิหยังก็อยากมาอยู่นำดอกบัดนี้ ดินก็อย่าถมขึ้นสูงหลาย มันสิปลูกต้นไม้บ่ยัง บ่ถมสูงดอกข้าน้อย เอาเพียงคันแทเก่าเขานี่ล่ะ คันแทก็มีแต่คันบักใหญ่เนาะ <laughs> มันน่ะแม่นความหลวงพ่อเพิ่นเว้าไว้ ของนาเขามันเขาขุดลงเนาะ บ่ทันขุดลงแต่ฝั่งตะวันตกนี่ตั๊ว ทิศใต้ตะวันออก ทิศเหนือ เขาลอกหน้าดิน เฮ็ดนาเลิงเบิด แม้แต่ทิศเหนือนั่น ท่งนั่นลอกสองเทื่อสามเทื่อ เห็นแต่หินแห่ล่ะ รถหกล้อแล่นลง เห็นแต่ขอบกระบะมัน ปิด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  <laughs> มันก็สูงขึ้นมาเองมันโดยธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมส่งให้มันสูงขึ้นนั่นนะ ปลูกต้นไม้ก็ โอ้ย จะแม่นลำบาก ตกหน้าแล้งมาเป็นไป ปีใดแล้งแฮง กกตะเคียนทองต้นอายุเป็น 10 กว่าปีแล้วก็ตายแปลกเว้ยเพิ่นนี่ ต้นตะเคียนทองนี่ พุ้น ไหม้ลงมาแต่ยอดพุ้น แห้งลงมาแต่ยอดพุ้นเด้ ตะเคียนทองตาย บ่คือหมู่นะเพิ่น ต้นยาง ต้นยางนาเพิ่นน่ะ บ่แม่นว่าสิปลูกต้นอิหยังได้ หม้องใดก็สิปลูกไปเบิด บ่แม่น ต้นยางนาอยู่หม้องโรงฉันเก่านั่นแต่กี้ บ่แม่น 11 ต้นหรือ 9 ต้นนี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดนะ ปีนั้นตายลงเบิด ต้นสูง 9 เมตร 10 เมตรนะ ตายลงเบิดนะ ไปปรึกษาครูบาอาจารย์ ที่แบบนั้นต้องหาไม้เปลือกหนาๆ แหมไปปลูก เพิ่นว่า ต้นบักข่า ต้นประดู่ไปจั่งซั้น ต้นแดงไปจั่งซั้น ไม้ม่วนนี่มันทนต่อดินฟ้าอากาศว่า เพิ่นว่า แม่นความเพิ่นนะ ความรู้มวลหมู่นี้มันบ่มีขายในหนังสือเด้ บ่ มันเป็นประสบการณ์จริงที่ครูบาอาจารย์เพิ่นศึกษา เพิ่นประสบการณ์มาด้วยตนเพิ่น ตัวเพิ่นเองนั่นนะ นี่สำคัญนะ จั่งว่ามันบ่มีในตำรา บ่มีในหนังสือได้อ่านได้ซื้อหาเอาดอก จั่งว่าค่อยเฮ็ดมา จั่งว่าบุญมาวาสนาส่ง ค่อยเฮ็ดไป ค่อยทำไป ความอดทนนี่ล่ะมันสำคัญ อดทน ทนอยู่ คิดให้มันรอบข้างนั่นนะ คิดให้มันคักๆ ก่อนสิเคลื่อน ก่อนสิย้าย เบิ่งนะ ไปอยู่ไสมันก็สิทุกข์คือเก่า คือหลวงปู่ชาเพิ่นว่า ไปอยู่ไสมันก็สิสร้างวัดคือเก่า ก็สิไปทุกข์คือเก่า ก็สิว่าให้มาหาแนวมันถูกใจ หาเบิ่ง มันสิมีบ่หาแนวมันถูกใจ แต่คู่ผัวตัวเมียก่อนเขาสิตกลงปลงใจหมั้นหมายแต่งงานกัน เขาก็ว่ามันคักเติบ อันสุดท้ายมันก็ยังมีผิดใจทะเลาะเบาะแว้ง บ้านแตกสาแหรกขาดไปก็มี เห็นบ่ พิจารณาเบิ่งนะ ในทางธรรมมันยังว่าหาแนวมันถูกต้องนะ แนวมันถูกต้องมันก็เป็นไปนำศีลนำธรรมมันติล่ะ ธรรมวินัย แต่เรื่องของพระ ถ้าเฮ็ดออกไปจากผิดหลักศีลหลักธรรมก็ โอ้ย เพมาย้ายยังไปแล้ว บาดจักอีหยังแหละนะ จั่งว่ามันพอปานนั้น จั่งว่า สู้ไปทนไป อยู่ไป อยู่ไปซ้ำตาย กินไปซ้ำตาย เป็นอยู่คู่มื้อนี่ก็อย่าหลงนะ เป็นพระสอนให้แต่เขาถูกกัน บัดเจ้าของก็ผิดกันก็มีเด้ พระก็ได้ สอนให้แต่เขาวาง สอนให้แต่เขาปล่อยเสียสละ คันว่าขายของ เขาบอกปานนั้น จั่งว่าหลวงพ่อเว้า ปีใดก็สิมาหาตั้งแต่ขอพระนำหมู่มาจำพรรษาพอได้กฐิน ก็สิบวชมาส่ำนี้บ่ มาคิดเบิ่งนั่นนะ บ่พอคาวเพิ่นว่าโพสต์เฟซประกาศ ซื้อที่ดินถวายวัดเป็นธรณีสงฆ์อีกแล้ว ก็สิหาเอาแต่พอส่ำนี้บ่ มันผู้อยู่ก็อยู่ไปเนาะ พิจารณาเบิ่ง บวชมาก็สิมีแต่แนวอยากอยู่ทั้งโลกมวลหมู่นี้ มันสิ ปากมันเว้าได้อยู่แล้ว วาง ปล่อย ปากมันเว้าได้อยู่แล้ว วางลูก ตกภาคกลางคืนก็เทศน์ให้เขาปล่อยเขาวาง ตกภาคบ่ายมาก็พากันมาไลฟ์สดจับกลุ่มขายเสื้อ สมทบทุนเอาบุญกันอยู่หั่น มันสิไปวางหม่องใดล่ะ พิจารณาเบิ่งนะ บ่พอคาวเพิ่นว่า ชักชวนสร้างศาลา ชักชวนสร้างกุฏิรับรองสงฆ์ มีแต่แนวสิเอา เอาโลดนะ จั่งว่าเบิ่งองค์ประกอบสิ่งแวดล้อม ถ้าสิบวชมาส่ำนี้ มันก็สิได้ส่ำนี้แหล้ว มาจมอยู่แต่นำวัตถุสิ่งของมวลหมู่นี้นะ เพิ่นจึงว่ากรรมฐานตกสร้าง ถ้าเอามันพออยู่นั่น นี่มันหัวเสียงเมียง พระราชาสิให้ที่ดินเพิ่น เอาส่ำใดล่ะ ศรีธนญชัย เอาส่ำแมวลิ้นตายเนาะ โอ้ย มหาดเล็กทหารทั้งหลายหัวเราะเยาะมัน มีโอกาสดีปานนี้ มึงคือบ่เอาหลายๆ มึงสิเอาส่ำแมวลิ้นตาย โอ้ย มันละจับเสือกผูกคอแมว ไล่แมวลิ้นไปเรื่อย ลิ้นไปเรื่อย <laughs> ลิ้นไปหม่องใดทหารก็ปักธงไว้ ปักธงไว้ ที่มันน่ะเบิดไปครึ่งค่อนเมืองพุ้นนะ จั่งซี้ล่ะ เฮานี่สิเอาวิชาศรีธนญชัยมาใช้ เทศน์ให้แต่เขาปล่อยเขาวาง เฮาพัดอยากอยู่บ่เซา คือเป็นข่าวเป็นคราว คันเป็นข่าวเป็นคราวมาตรวจเส้นสายการเงินแล้ว โอ้ย มีจักบ่เท่าใดร้อยล้าน แต่ละวัด มีแต่ผู้ร่ำผู้รวยนะ แล้วบ่คิดว่ากินข้าวไทบ้านเขาเจ้านะ เฮาก็คิดมาจั่งซี้ เอาส่ำนี้ละ จั่งว่าเคยบอกญาติบอกโยม เซา คือเฮานี่คือกัน บ่อยากทอด บ่อยากได้แล้วกฐิน แต่ว่าสิไปทอดกฐิน หม่องใดเพิ่นขาดเขินอีหลี ก็จั่งพอซอย พอเบิ่ง พอแยงกันนั่นนะ ของมันบ่มีค่ามากหรอก เงินบ่หลายหรอก แต่ว่าไปให้ผู้กับเพิ่นกำลังขาดเขิน มันก็มีคุณค่า มีกำลังมาก ให้กับข้าวกับน้ำอาหารการกินกับคนหิวนี่ล่ะ มันได้ประโยชน์หลาย กับข้าวกับน้ำสิปราณีตดีปานใดก็ซ่าง ไปให้ผู้อิ่มแล้วนี่ โอ้ย ถ้าอิ่มแล้วนี่มันบ่อยากเบิ่งบ่อยากซีมพู้นดอก มันอิ่มแล้วนั่นนะ เห็นบ่ ให้ก็เลือกหม่อง ทำก็เลือกสถานที่ เพิ่นเรียกว่า เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ยังเลือก เลือกนาดีนาลุ่ม บ่แม่นไปเฮ็ดนาโคกขี้กระต่าย มันสิได้ข้าวไสมาใส่ยุ้งใส่สางนะ คือกันกับสมัยคุมื้อ ญาติโยมก็ต้องเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่พอสมควรได๋ มันบ่แม่นแต่ว่าเห็นโกนหัวห่มเหลืองก็สิวัดดังๆ เดิงๆ แล่นโหบกันเข้าไป เห็นบ่ คันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เงินจักเท่าใดล้าน ซุกเมียไว้บ่จักเท่าใดคน จั่งซี้นะ บาดพวกจั่งซั้นมาได้เป็นใหญ่ซ้ำนะ บาดได้เป็นใหญ่มีอำนาจปกครองสงฆ์ในประเทศไทยนี่ เป็นเจ้าคณะจังหวัด เป็นเจ้าคณะภาคก็มี เป็นผู้สอนอยู่ในมหาลัยสงฆ์ก็มี โอ้ย จั่งว่าคันถ้ามีพระบ้านนอกคอกนา พระป่าเว้าไปตามศีลตามธรรม เว้าไปตามธรรมวินัย มันก็ไปขัดหูขัดตาพวกจั่งซั้นติละบาด มันสิเอาความเป็นธรรมจั่งใดล่ะมาพิจารณาถูกนั่น มันก็มีพรรคพวกไผพรรคพวกมัน แม่นบ่ มีหมู่เจ้าพวกข้อย แล่นกันซื้อเส้น ซื้อตำแหน่ง ซื้อตำแหน่งเจ้าอาวาส ซื้อตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ซื้อตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด ซื้อตำแหน่งเจ้าคณะภาค โอ้ย บัดขายตำแหน่งก็มีอีกบาด ห่วย มันน่ะบ่ต่างจากพวกชาวโลกเขาทั้งหลายแล่นซื้อวิ่งเต้นกัน เห็นบ่ เห็นบ่ เขามาซื้อนำเฮา ซื้อตำแหน่ง ซื้อเอาเบิดอำเภอเบิดจังหวัดนั่น หัวละ 100 200 ซื้อเอาเบิดตำบลหัวละ 100 200 4 ปีมาคิดเบิ่งเงิน 200 บ่ถืกฮอดมื้อละบาท หัวส้วมมันยังแพงกว่าหัวเฮา เป็นจั่งซั้นติล่ะ มาคิดเบิ่งนะ พิจารณาเบิ่ง อ้าว บอกให้ฟังไปซั้นละ ป่วยๆ นี่ล่ะก็เว้าไป ให้มันตายย้อนเทศน์คือหลวงพ่อศรีเพิ่นว่า